พลตรีนิรันดร์ชัยทิพย์กาญจนสกุลรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือนบยสสามห้าลงพื้นที่พร้อมฝ่ายปกครองตรวจสอบเหตุปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดบริเวณบ้านป่าบงงามรีสอร์ทตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่หลังจากกองบัญชาการสกัดกั้นที่หนึ่งจัดกำลังร่วมกับชกชัยยานุภาพตชดสามสามห้าลาดตระเวนเฝ้าตรวจและปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดบริเวณบ้านป่าบงงามรีสอร์ทตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวโดยฝ่ายทหารปลอดภัยตรวจสอบพบเป้กระสอบดัดแปลงจำนวนสามสิบเป้ภายในบรรจุยาบ้าเป้ละ สองแสน เม็ดรวมยาบ้าหกล้านเม็ดโดยไม่พบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทั้งนี้กลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดพยายามลำเลียงเข้ามาในช่วงวันหยุดยาวแต่เจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนยังคงเข้มงวดลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุด ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีหมายเลขสามพร้อมกับทีมงานลงพื้นที่ตลาดนานาเจริญตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเพื่อขอคะแนนเสียงจากประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลำสามแก้วอย่างต่อเนื่องพร้อมชูนโยบายและผลงานที่ผ่านมาเพื่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนปทุมธานีที่ดีขึ้นและปทุมธานีต้องไปต่อหรือเน็กปทุมธานี โดยมีประชาชนพ่อค้าแม่ค้าให้การต้อนรับมีการมอบดอกไม้และและพวงมาลัยดอกดาวเรืองสดตลอดเส้นทางพร้อมขอถ่ายภาพเซลฟี่กับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ตลอดเวลาในการลงพื้นที่ โดยมีการมอบแผ่นใบปลิวชูนโยบายและผลงานที่ผ่านมา โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีหมายเลขสามได้เชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เพื่อที่จะพัฒนาในทุกๆด้านเดินหน้าต่อไป สนชัยคล้ายแก้วรายงาน ที่บ้านนางพานุมาสุธรรมเมงอายุหกสิบสามปีพื้นที่บ้านศาลาหมู่ที่สี่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาได้มีการจัดงานประเพณียกครอบขันครูบาอาจารย์ณตำหนักพระแม่ลักษมีมหาเทวีเจ้าแม่จันทราเทวีพ่อขุนเจียงธรรมาธิราช โดยมีปรมครูเจ้าพ่อขุนตาลพ่อพญาเบิกพญายีบาพ่อองค์อินพ่อพรหมสุวรรณวัจจักราชเจ้าแม่จันทราเทวีพ่อพญาเจียงธรรมิกราชองค์เทพเจ้าทุกๆพระองค์เจ้ามดเจ้าเมงปู่ย่าเจ้านายพร้อมมาขี่ที่นั่งร่างส่งมาร่วมงานพิธีเสริมบุญญาบารมีไหว้สาวครูบาอาจารย์เป็นจำนวนมาก โดยในงานพิธีมีดนตรีพื้นเมืองบรรเลงทั้งเพลงจังหวะช้าและจังหวะเร็วเพื่อให้บรรดาร่างทรงลงองค์เต้นฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานและมีการแสดงโชว์อิทธิฤทธิ์ลำดาบของบรรดาเจ้าพ่อ ที่โชว์ลีลาฟ้อนรำดาบอ่อนช้อยสวยงามพร้อมกับใช้มีดดาบเสียนคอแทงลำตัวโชว์ความเหนียวความขลังของแต่ละเจ้าพ่อร่างทรงโดยมีบรรดาเจ้าพ่อกองเชียร์ยืนร้องส่งเสียงเชียร์รอบข้างกันอย่างคึกครื้นและสนุกสนาน โดยภายในงานพิธีมีบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งในและนอกจังหวัดรวมกว่าหนึ่งร้อยคนมาร่วมงานและแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สีสันต่างๆรูปแบบสวยงามแบบยุคสมัยโบราณล้านนา ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายบุญเชิดจะมัชฉะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลบ้านโคนพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประชาชนคณะศรัทธากว่าสามสิบคนนำเครื่องสักการะเข้ากราบบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กความสูงขนาดห้าเมตร และท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มีความสูงประมาณสิบห้าเมตรที่วัดคลองกระพัวตำบลบ้านโคนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเขตจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง การเดินทางมากราบสักการะในครั้งนี้เนื่องจากเคยได้มาขอพรให้มีโชคลาภและอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานแล้วเกิดผลสำเร็จจึงได้นัดรวมตัวกันมาที่วัดเพื่อถวายเครื่องสักการะและถวายสิ่งของจุดธูปเทียนบูชาพร้อมสวดคาถาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโดยมีพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ศีลเตโชเจ้าวาดวัดคลองกระพัวได้เล่าประวัติการสร้างท้าวเวสสุวรรณให้กับคณะศรัทธาได้รับทราบ นอกจากนี้ทางคณะศรัทธาต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่ต้องการเช่าบูชาเหรียญพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ศีลเตโชหรือพระอาจารย์เอเนื่องจากเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ได้ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกจิตอธิษฐานจิตมากกว่าสิบรูปเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเหลือขณะนี้เหรียญใกล้จะหมดแล้วสำหรับผู้ที่สนใจเหรียญพระอาจารย์เอรุ่นแรกสามารถเดินทางไปเช่าบูชาได้ที่วัดคลองกระพัวซึ่งเหรียญรุ่นแรกนี้ได้มีการทำลายบล็อกทิ้งไปแล้วและอยากจะเชิญชวนไปกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณที่มีความงดงามและมีความศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้ด้วย นาคาคาเรือดำรายงาน